มีชื่อว่าโทนี่นะคะ ม้าหรือลา
ม้าโอ้โห
ม้าแคะเนาะ
แม่ดูหน้าตามัน
เออ
ชื่อโทนี่ค่ะ
ม้าโทนี่นะคะ เป็นม้าแคะนะคะ
ที่มีตังระบายสีเหมือนม้าโพนี่เลยค่ะ
ม้าของหลวงปู่ม้าของหลวงปู่นะคะ
ของหลวงปู่ศิลา
ม้าของหลวงปู่ศิลานะคะ
กินลูกชิ้นนะไอ้ชอบกินลูกชิ้น และกล้วยทอด
อ๋อชอบกินลูกชิ้นแล้วก็กล้วยทอดนะคะ ม้าตัวนี้ชื่อม้าโทนี่นะคะ ซึ่งเป็นม้าที่หลวงปู่ศิลานะคะ ท่านทรงเลี้ยงเอาไว้นะคะตัวนี้อ้วนมากๆนะคะ กินทุกอย่างค่ะ ถ้าไม่มีอะไรจะกินทิชชู่ด้วย <laughs> ใช่ไหมโทนี่อายุเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะโทนี่เนี่ย นะ
มันจะ
ชื่อม้าฝรั่งด้วยนะคะนะน่ารักมากเลยนะคะ นี่น้องโทนี่นะคะน้องโทนี่นะคะ ก็นะคะ วันนี้หลวงพ่ออยู่ที่ อุทยานนะคะก็ม้าก็อยู่ที่นี่นะคะ
ไม่เอา
นี่น่ารักมากเลยค่ะ เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ